คะตำนานของหมอดรีมเนี่ยทุกคนเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ต้องเชื่อก็ได้นะคะ ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะคะ เหตุการณ์นั้นค่ะดรีมก็เลยปิ้งไอเดียค่ะว่าการที่เรานะคะเอามาฉีดเฉยๆเนี่ยนะคะ มันจะไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์อะไรได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามัน detect ด้วยตัวของมันเองค่ะว่าจุดปัญหาตรงนี้ของคนไข้นะคะ มันมีภาวะความเสื่อมของเซลล์นะคะของ ดี เอ็น เอ ค่ะ มันก็จะวิ่งนะคะ เหมือนเป็นหน่วยฉุกเฉินกู้ภัยอะไปซ่อมแซมตรงบริเวณตรงนั้นเองเลยค่ะ โดยที่เราไม่สามารถบังคับผลลัพธ์ได้เลย เพราะว่านั่นมันคือ nature ของ stem cell ค่ะ มันคือธรรมชาติของ stem cell เลยนะคะ และทีนี้นะคะได้คำตอบกันหรือยังคะว่าทำไมนะคะหมอดรีมถึงได้เตือนไว้ว่า การฉีด stem cell ไปดื้อๆนะคะ เหมือนเมโซแบบนั้นน่ะ มันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอกนะคะ ถ้าจะไปฉีดก็ทำใจแค่ว่ามันจะดีกว่าการใช้ยาเมโซฉีดก็เท่านั้นแหละ แต่จะมาแบบโอ้โหให้หลุมสิวมันตื้นนะคะ ให้ผิวมันหายเหี่ยวอ่ะ ไม่ไม่เลยค่ะ texture สภาพผิวก็ยังคงเป็นแบบนั้นเหมือนเดิมค่ะ ใน field งานของหมอดรีมเนี่ยนะคะดรีมค้นพบเทคนิคค่ะในการที่จะบังคับนะคะ ให้เจ้าสเต็มเซลล์เนี่ยมันสามารถนะคะทำงานนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ตรงเป้าหมายมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น เราต้องการรักษาหลุมสิว เราต้องการทำให้ผิวย้อนวัย ต้องการลดขนาดรูขุมขนนะคะทำให้ผิวมันเรียบเนียนขึ้น ต้องการเอ่อรักษาฝ้านะคะ กลุ่มเม็ดสีที่มันไม่สม่ำเสมอนะคะ Dream Resale Therapy แล้วก็ Dream Scar Program นะคะ ที่ Dream ใช้อยู่ที่คลินิก Doctor Dream Clinic เนี่ยสามารถจัดได้ค่ะ และ Dream นะคะก็ทำการนะคะรักษาแบบนี้แหละมาประมาณ สอง ปีแล้วนะคะ ผลที่ได้เนี่ยโอ้โห มันดีกว่ามาก ๆ เลยค่ะ อาศัยของบนความเข้าใจบนพื้นฐานของ Regenerative Medicine อย่างแท้ทรูเนี่ยอืม Dream ได้เห็นนะคะ วิวัฒนาการของการจัดเรียงตัวของระเบียบเนื้อเยื่อใหม่นะคะ แล้วก็มีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ๆนะคะ ที่มันเป็นผิวที่มันมีคุณภาพดีขึ้นในทุกๆด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น texture นะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือเรื่องของลายค่ะอ่ะ เดี๋ยวดรีมจะมาสอนกันแน่นอนเลยค่ะว่าลายกับโฟนะคะ ที่เป็น wrinkle เนี่ยหรือว่าริ้วรอยเนี่ยนะคะ มันต่างกันยังไงค่ะเออรอไปฟังใน Beauty หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันแล้วกันนะ ไม่รู้จะทำเมื่อไหร่ ค่ะ ลายนะคะที่มันเป็น texture ดรีมบอกเสมอค่ะว่าลายที่เป็นริ้วรอยถาวรเนี่ยเป็นริ้วๆเนี่ยนะคะ จะต้องคิดว่าเหมือนคนรักษาหลุมสิวเลยค่ะ ก็คือสร้างผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนผิวเก่าที่มันยับไปค่ะ มันยู่ยี่ไปค่ะดรีมเห็นเลยนะคะ คือตอนนั้นจะบอกให้ค่ะว่าให้คนไข้ทุกคนที่มาคลินิกเนี่ยดูรูปนะคะ ก่อนทำและก็ดูหน้าจริงของหมอดรีมเนี่ยแหละค่ะ หลังทำอ่ะ คือคนไข้บอกหมอเหมือนลบ Photoshop เลยอะเอาอย่างนั้นจริง ๆเลยนะคะ คือมันแบบเกลี้ยงไปเลยค่ะ เกลี้ยงไปเลยนะคะดรีมยังอึ้งกับตัวเองเลยค่ะว่าเออผิวมันเกิดใหม่ขึ้นได้จริง ๆนะคะ ส่วน texture ต่างๆ นานาเนี่ยโอ้โหมันดีขึ้นค่ะ ไม่ต้องบอกนะคะ กระแดดเนี่ยมันดูจางลงมากเลยนะคะ รอยดำจากสิวก็จางลงค่ะ เออขนาดแบบริ้วรอยถาวรที่เราเรียกชื่อกันว่าถาวรมันจะไม่หายเนี่ยนะคะ มันยังไปหมดอะค่ะ นับภาษาอะไรกับพวกแบบเป็นเม็ดสีอะคะ ดังนั้นนะคะ พอ Dream ได้มาทำกับตัวเองจริงๆแล้วนะคะ มันยิ่งทำให้ Dream นะคะหลงใหลในเรื่องของการแพทย์แบบ regenerative medicine ไปอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็หลงใหลมากๆเลยนะคะ กับศาสตร์ของ biomedical technology ค่ะ สรุปแล้วนะคะก็คือประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ อยากจะบอกว่าการฉีดเฉยๆนะคะ ในเทคนิคแบบ mesotherapy ทั่วไปธรรมดาการปลูกถ่ายแบบนั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถคาดเดาถึงผลลัพธ์ได้ค่ะ เพราะว่าเจ้าสเต็มเซลล์ของเราเนี่ยนะคะ มันไม่ได้อยู่ในสถานะที่ถูกกระตุ้นค่ะ อืม ดังนั้นนะคะ ผลที่ได้รับมันก็เลยสเปะสปะไงคะ คืออย่างหมอดรีมเองก็บอกว่าเออหน้ามันก็ไม่ได้ดูอะไรแตกต่างจากเดิมมากน้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ของคุณแม่เนี่ยวิ่งไปซ่อมผมใหญ่เลย อยากจะให้มาซ่อมหน้านะคะ นั่นมันคือ nature ธรรมชาติของสเต็มเซลล์เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการนะคะที่อยากจะให้มีการนะคะ บังคับให้เจ้าสเต็มเซลล์เนี่ยมันสามารถทำงานในสิ่งที่เราอยากให้มันทำได้ แก้ไขปัญหาในสิ่งที่เราอยากให้มันแก้ได้เนี่ย มันจะต้องใช้เทคนิคค่ะ ซึ่งณตอนนี้ค่ะ ที่ Dream Skin Quality Center by Doctor Dream Clinic นะคะ เรามีเทคนิคนั้นแล้วค่ะ